สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะจะมาแนะนำเทคนิคการใช้งานนะคะ บัตร ห้าพันห้าร้อย บัตรนั่นเองนะ และเทคนิคจะง่ายดายขนาดไหนอีกสักครู่มารับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เมื่อเราดาวน์โหลดมาแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะมีไฟล์ให้ สอง part ด้วยกันนะคะ part แรกก็จะเป็น เก้า จิกเนาะ เกือบ สิบ จิกนะคะ ส่วนอีกตัวก็จะเป็น หกจุดสี่ หก จิกกว่าๆนะคะ ทีนี้ครูผิงจะไม่ได้แตกทั้งหมดนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างเยอะนะ ก็จะแตกเฉพาะ part หนึ่ง ก็เดี๋ยวแตกไฟล์มาเลย อันนี้ผิงใช้ใน Mac นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครูผิงก็จะแตกแบบ Mac ปกตินั่นเอง แต่ถ้าท่านใดที่ใช้ Windows ก็คลิกขวานะคะ ที่โฟลเดอร์ จากนั้นก็ extract ไฟล์ได้เลยนะคะ เมื่อ extract ไฟล์มาแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นโฟลเดอร์ลักษณะประมาณนี้ใช่ไหมคะ เอ่อ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไป มันก็จะมีเขาเรียกว่า zip ไฟล์อีกเยอะแยะมากมาย มันก็จะเป็นพวก Art พวกบัตรใช่ไหม แล้วก็มี หนึ่งพันห้าร้อย พวก Visual Effect Photoshop บัตรอะไรพวกนี้นะคะ เอาอันนี้ตัวนี้แล้วกัน ห้าสิบ Lightning ครูผิงก็จะแตกไฟล์ออกมานะ อย่างที่บอกว่าถ้าคุณใช้ Windows คลิกขวาแล้วก็ extract ไฟล์ แต่ถ้า Mac เนี่ยครูผิงก็จะแตก แบบปกติของเรานะคะ ก็เมื่อแตกไฟล์มาแล้ว ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ ก็จะมีตัวนี้มาให้นะคะ มันจะเป็น ซี เอส อะไรก็ช่างนะคะ แต่ครูผิงลองใช้ใน Windows แล้วนะคะ เวอร์ชัน Photoshop ที่ครูผิงใช้เนี่ย ซี ซี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยซ้ำก็ยังใช้งานได้ปกตินะคะ แต่ทีนี้อ่ะเดี๋ยวเรามา มาดูวิธีการโหลดใช้งานใน Photoshop กันนะคะ ก็อ่ะวิธีการใช้งานไม่ยากเลยนะคะ Photoshop นะคะเวอร์ชันที่ครูผิงใช้เนี่ยก็คือ ซี ซี สองพันยี่สิบเอ็ด วิธีการโหลดก็เหมือนกันนะคะ เหมือนเดิมไปที่บัตรนะคะ แล้วก็ไปที่ ลูกศรดิ่งลง แล้วก็ไปที่ฟันเฟืองนะคะ แล้วก็ Import บัตรได้เลย ทีนี้เราก็เข้าไปที่โฟลเดอร์นะคะ ดาวน์โหลดบัตรกันมาไว้แล้วอะนะคะ เดี๋ยวครูผิงหาแป๊บนึง ในบัตรนะคะ แล้วครูผิงก็แตกไฟล์ตัวนี้ แล้วครูผิงก็แตกไฟล์ ห้าสิบ Lightning ไว้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็เอา ซี เอส หก นี่ก็ได้ค่ะ แล้วก็ Open ได้เลยค่ะ เมื่อ Open มาแล้วนะคะ เราดึงไปข้างล่างสุดค่ะ เราลากลงไปข้างล่างสุดนะคะ แล้วก็ลากลงมา เห็นไหมคะ Lightning มันก็จะเป็นแบบฟ้าผ่า เห็นไหมคะ เราก็เลือก แล้วเราก็ใช้งานได้เลย เห็นไหมคะ ไม่ว่ามันจะเป็นเวอร์ชั่นอะไรนะคะ ที่ ครูผิงแพ็คเอาไว้ให้เนี่ย คือมันใช้ได้หมดสำหรับเวอร์ชั่นปัจจุบันเลยนะคะ ทีนี้เมื่อเราจะเลือกใช้ใช่ไหมก็ใช้ปกติค่ะ คลิกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็เลือกสี light ที่เราต้องการ สมมุติเราจะเอาเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็เลือกสีน้ำเงิน แล้วเราก็อาจจะ new layer มา และทีนี้ <coughs> ย่อขนาดบัตรนิดนึงเนาะ นี่ แล้วเราก็จิ้มจิ้มเข้าไปนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแสง อันนี้คือยกตัวอย่าง แต่จริงๆมันมีกระดาษ paper อีกด้วยซ้ำนะคะ เดี๋ยวครูผิงจะให้ดู คือมันมีเยอะ คือใช้ได้ไม่หมดเนี่ยค่ะ ตามตัวอย่างที่ Lightning ใช่ไหมมี paper อะไรอีกนะคะ เดี๋ยวครูผิงแตก part part ทูให้ดู part สองนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูในโฟลเดอร์ นี่มันก็จะเป็นอีกโฟลเดอร์หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเนี่ย มันจะมีพวก paper พวกเนี้ย เดี๋ยวครูผิงแตกไฟล์นะ นั่นเอง อาจจะมีเสียงน้อยหน่อยนะคะ <laughs> เออ เสียงรบกวนข้างบ้านเนาะ อ่ะทีนี้ นี่เมื่อเราแตกไฟล์เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า เราก็จะได้บัตรเยอะแยะมากมาย ทีนี้นะคะ คุณก็ไป import บัตรเหมือนเดิมนะคะ นี่เลย ไปเหมือนเดิมนะ ไม่บอกซ้ำละนะคะ import บัตร บัตร เอาเป็นตัวนี้ก็ได้ ตัวที่สองก็ได้ สามสิบ นะคะ กด open นะคะ ทำเหมือนเดิมแล้วบัตรก็จะอยู่ด้านล่างสุดเห็นไหม ใช้ได้ปกติ อันนี้ก็จะเป็นลายกระดาษนะคะ นี่ แล้วลองจิ้มเข้าไป เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นลาย เห็นไหมคะ นี่ เป็นลายผนังนะคะ อ่าเดี๋ยวครูผิงปิด แล้วก็เดี๋ยว new layer มาใหม่ แล้วก็เดี๋ยวเอาบัตรนะคะมาใช้ต่อ นี่ แล้วก็ย่อนิดนึง แล้วก็จิ้มเข้าไปเนี่ยค่ะ ลายกระดาษ เห็นไหมคะ ก็บัตรตัวเนี้ยไปใช้งานอะไรได้เยอะเลย บอกไว้เลยนะคะ สามารถที่จะเอาไปทำมาหากินได้ ไม่รู้จบเลยทีเดียวเนาะ ก็ประมาณนี้นะ เทคนิคการที่คุณดาวน์โหลด แล้วก็การที่คุณจะ Import บัตรเข้าไปในโปรแกรม ก็ง่ายดายประมาณนี้เลย แล้วก็เน้นย้ำอีกทีถ้าหากว่าท่านใดสนใจอยากสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถชำระเงินนะคะ ตามบัญชีที่แจ้งเอาไว้ แล้วก็ส่งหลักฐานการโอนเงินเข้ามาที่แฟนเพจครูผิงได้เลยนะคะ จากนั้นก็เดี๋ยวส่งอีเมลมาให้ครูผิง จากนั้นครูผิงก็จะส่งไฟล์นะให้ เอ่อ ให้คุณ คุณก็จะได้นะคะ ไฟล์บัตร ห้าพันห้าร้อย บัตรเอาไปใช้ในการทำงานนะคะ เยอะแยะมากมายคือคุ้มมากๆบอกเลย ถ้าหากว่าท่านใดสนใจก็สามารถสั่งซื้อกันได้นั่นเองนะคะ และสำหรับวันนี้เนาะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ทำทุกเรื่องให้สนุกและคุณจะไม่หยุดพัฒนา เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า และพบกับครูผิงสาริณีโชติค่ะ